อันนี้คือ IC เก็บ IMEI ของ iPhone 5s นะครับนี่ วิธีดู iPhone 5s ก็จะมีเห็นไหม จะมี IMEI อยู่ข้างบน IMEI อยู่ข้างบนวิธีสังเกตบอร์ดใช่ไหม มาแต่บอร์ดเปล่าๆอันนี้ ก็ 5s เนี่ย IMEI จะอยู่ข้างบน ถ้า iPhone 5 ธรรมดา เม็ดที่เม็ดเนี้ยเม็ดเก็บ IMEI เนี่ยมันจะอยู่ ข้างล่างใกล้ๆกับบอร์ดใกล้ๆกับเม็ด อันนี้บอร์ด iPhone 5s นะเห็นไหม วิธีแยกง่ายๆ เม็ดนี้เม็ดเก็บ IMEI เวลาแกะกล้องแกะอะไรระวัง อย่าให้แตกอย่าให้บิน เม็ดแตกเม็ดบินจบ เพราะเม็ดนี้คือเม็ดเก็บเบอร์ IMEI เก็บข้อมูล IMEI อันนี้ iPhone 5 ธรรมดาปั๊บเห็นไหม ไม่มีมาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ขอบพอดี ก็เสี่ยงอะไรเสี่ยงแตก แกะแตกบินจบข่าว IMEI หาย นี่ อันนี้ แล้วเม็ดนี้ เวลาเราจะ ปลด iCloud หรือซ่อมมันเม็ดนี้จะเป็นเก็บข้อมูลเกี่ยวกับสัญญาณ IMEI ภาครับสัญญาณ ปลด iCloud ก็ต้องเปลี่ยนเม็ดนี้เพราะเม็ดนี้ไม่สามารถจะเขียนข้อมูลได้ เปลี่ยน เม็ดตัวใดตัวหนึ่งก็คือ IMEI ตายไปเลยฝัง IMEI เข้าไปในนี้เลย สมมติว่าเม็ดนี้ติด iCloud IMEI เนี้ยสมมติ IMEI นี้1 2 3 4 5ติด iCloud ก็ต้องงัดเม็ดนี้ออก เพื่อจะเปลี่ยนเม็ดใหม่ เพื่อจะ เอาเม็ดที่ว่าไม่มีล็อก iCloud มาใส่ แค่นั้นเอง พองัดออกแล้ว มันก็จะมาอยู่ท่านี้ ปั๊บ นี่มันก็จะเป็นหลุมๆเห็นไหม จะเป็น คราบกาว ทำยังไงก็ต้องตีกาวตีกาวคือขูดกาว ก็ลงฝักก่อน ก็ใช้หัวแรง แลกตะกั่ว เห็นไหม แลกตะกั่วเดิมมันออกก่อน แลกเสร็จ ขาที่มันหายไปบางขามันไม่ได้ใช้นะมันเป็นขาว่างก็ไม่เป็นไร แล้วก็ทำความสะอาด อันนี้ฝั่งบอร์ดนะ สมมติว่าบอร์ดนี้ดีอยู่ บอร์ดนี้คือสมมติว่าบอร์ดนี้คือบอร์ด iCloud เราจะปลดละ เรางัดขึ้นมาละ เสร็จแล้วก็เราก็เอาเม็ด เราจะมีตัวเขียน แก๊งเขียน IMEI เอาบอร์ดเนี้ยไปประกบ ไปใส่กับแก๊งเขียน IMEI เพื่อจะเขียนข้อมูลกลับมาในเม็ดนี้ เพราะเม็ดนี้พี่สอนละเม็ดนี้มันสามารถ เขียนข้อมูลกลับได้ แต่สมมติมันตัวมันแตกปุ๊บมันก็ดึงข้อมูลมาดูไม่ได้ สมมติว่ามันแตกมันบินแต่ดึงข้อมูลได้ ก็เปลี่ยนเม็ดใหม่ได้ เม็ดนี้นะเก็บ IMEI เขียนได้ลบได้ เหมือน memory อันหนึ่ง ข้อดีของมันแต่ ถ้าสมมุติว่าเราแกะแล้วเราทำแตกตั้งแต่แรกปุ๊บข้อมูลมันก็ดึงมาไม่ได้ละก็จบ เปลี่ยน ไม่ได้ ต้องยกรื้อหมดเลยมีเม็ดนี้ มีเม็ดนี้เวลาปลด iCloud 1 2 3 NAND NAND ก็คือตัวเก็บข้อมูลเครื่อง ตัวนี้ก็จะเก็บ serial number อย่างที่พี่บอก iPhone มันจะเก็บ มันจะเช็ค2อย่างเช็ค serial number กับเช็ค IMEI ถึงจะอนุญาตให้ใช้ เปรียบเสมือนรถจำได้ไหม รถ ต้องมีเลขตัวถัง และเลขเครื่อง ถ้าไม่มี2อันนี้ วิ่งถนนไม่ได้โดนจับ คล้ายๆกัน ถ้าไม่มี IMEI ไม่มี serial number ใช้ในระบบ Apple ไม่ได้ ก็เท่ากับว่าไม่มีประโยชน์ ตอนนี้เรา เริ่มขูด กาวให้ดู ขูดกาวก็ ใช้หัวแรงของพี่ทำปึ๊บ ก็เบาๆ อย่าใจร้อนเพราะว่า ถ้าสมมุติเม็ดมันหลุดไปเม็ดมันขาดไปจะไปโดนตรงเม็ดที่มันสำคัญเนี่ยเราต้องต่อ ก็เลยต้องใช้ความบางเบาๆบางๆค่อยๆขูด ความร้อนที่หัวแรงก็ต้อง นิ่ง ต้องไม่ร้อนเกินไปแล้วก็ ไม่เบาเกินไป สัก350 300 380ดูจากอะไรดูจากกาวเราเลยแหละถ้ากาวเราแข็งมากๆก็ต้องเร่งหัวร้อนเร่งความร้อนนิดนึงหัวแรงให้มันร้อนนิดนึง ขูดให้ประมาณมันเรียบๆอ่ะ ไม่ต้องเกลี้ยงขนาดแบบ ติดกับบอร์ดก็ได้แค่ให้มันเรียบๆให้กาวมันแบบ เรียบๆพอให้มัน ตะกั่วชุดใหม่ลงไปได้ ก็ใจเย็นๆ อันนี้เป็นคลิปสอนช่างในร้านมารวยนะครับ ขูดลำบากหน่อยเพราะพี่มองตาเดียว ตาหนึ่งใส่กล้อง ประมาณนี้ก็ได้เห็นไหม ไม่ต้องให้มันเรียบจนเกินไปก็ให้มันแค่ เหมือนวางบอร์ดเข้าไปแล้ววางตะกั่ววางอะไหล่เข้าไปแล้วมันจะเชื่อมกันมันไม่มีตัว สูงมีต่ำมีทำให้มันขามันไม่เท่ากันอะไรเงี้ย แล้วก็เก็บขอบ นิดนึง นี่ขอบพวกนี้บางทีทำให้เราวาง ไม่ลงก็มี นี่จะเป็นการปลดไอคาวนะครับ หรือจะซ่อมภาคสัญญาณถ้าเม็ดนี้เสีย เม็ดนี้ขาแฮกตกกระแทก สัญญาณไม่มาก็คือเม็ดนี้แหละ ถ้าวัดไฟดีๆเช็คระบบไฟเดี๋ยวพี่สอนต่อว่าทำไมถึงต้องมาถึงเม็ดนี้ก่อน ขาที่หายไปเห็นไหม เป็นหลุมๆอะ พวกนี้ไม่ได้ใช้ รู้ได้ไงมันก็จะมีวงจรให้ดูอยู่ ดูในวงจรขาพวกนี้ไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไร เสร็จเรียบร้อยนี่คือการขูดกาว เอาแล้วบอร์ดเมื่อกี้ไปไหน อ๋ออบอยู่ ตอนนี้ก็มาฝั่งเม็ด IC ฝั่งเม็ด IC ก็อันนี้ขูดแล้ว ขูดบนเม็ดเมื่อกี้ขูดไป1เม็ดแล้วเดี๋ยวขูดให้อีกเม็ดนึงอ่ะ เม็ด IC นี่ต้องระวังมากกว่าเพราะว่าเกิดขูดไปขาหลุดคราวนี้เรื่องใหญ่ สมมติเม็ดนี้เนี่ยเละๆนี่แหละ ก็เหมือนเดิม ตามสเต็ป ใส่ฟัก แลกตะกั่ว นี่ นะแลกตะกั่ว คือซับตะกั่วเก่าออก แล้วก็มาขัด เสร็จก็ดู เม็ดเห็นไหม ก็จะมีขา ของกาวยังอยู่ก็เหมือนเดิมขูด เบาๆ ก็ถ้ามันไม่คมก็จัดสักนิดนึง ทำไมต้องขูดกาว รู้ไหม ไม่ ถ้าไม่ขูดกาวเราก็บอลขาไม่ได้มัน ขามันก็ไม่เรียบ วางไอซีเข้าไปก็ไม่ได้ แต่ถ้าสมมติว่าขามัน กาวมันเรียบพอดีแล้วถ้าชำนาญมากๆก็มีคนทำได้ คือบอลขาบนกาวเข้าไปเลย ต่อขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเลย ถ้ามันเรียบจริงๆนะ แต่ไม่ค่อยเจอ เห็นไหม ถ้าใช้มีดธรรมดาขูดหรือใช้เหล็กอะไรมาขูดมันไม่ออกนะ มันไม่ร้อนอะกาวนี่มันต้องเจอความร้อน เวลาขูดจริงก็เบาๆนิดนึง อย่าไป รุนแรงมาก เดี๋ยวมันขาด เดี๋ยวขามันขาด ขาขาดเท่ากับว่าเม็ดนี้เสียไปเลยเม็ดอีมี่เราเสียไปเลย จบอย่างที่สอนคือเม็ดนี้ ตัวเดียวอันเดียวมีอีมี่ของมันคนเดียวเม็ดเสียก็คือต้องเปลี่ยนเม็ดใหม่ เท่ากับว่า ตายไปเลยเห็นไหม จริงๆถ้าซูมเข้าไปใกล้ๆนะมันจะมีขาเล็กๆเชื่อมกันอยู่บางอันนะ สมมติจุดเม็ด สมมติเม็ดนี้ อาจจะเชื่อมมาถึงตรงนี้ มีขาเล็กๆอยู่ขอบนี้ ตอนขูดระวังให้ดีขาหายงานเข้าต้องมาต่อลายบนเม็ดอีกเห็นไหม อันนี้ขูดตัวอย่างสมมติขูดเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปทำขาบอลขาขึ้นมา เราก็อย่างที่พี่สอนเห็นไหมเมื่อกี้ถึงตรงนี้ละ ปึ๊บ IC จะมีจุดมาร์ก เห็นไหม IC จะมีจุด ตำแหน่งของมันอะ ข้างบน เราก็ใช้ ของเรานี่แหละ ใช้เพจ ขึ้นให้ตรงตำแหน่งมัน เพจก็ดูดีๆบางที อะไรไปอุดรูมันก็ไม่ลงนะเห็นไหมต้องส่องเห็นไหม ก็วางเพจไปให้ตรง ทำงานตาเดียวนี่มันก็ลำบากจริงนะเนี่ย อันนี้ก็ใช้ได้กับทุกขาทุก IC นะบนขา ส่องให้เห็นขาให้มันตรงกันก่อน ถามว่าถ้าไม่มีกล้องอันนี้ล่ะ ก็แว่นขยายไง บาง IC บางอันมัน ก็ส่องได้ขาไม่เล็กอันนี้คือถือว่าเล็กแล้วนะ เห็นไหมขามันโคตรเล็ก เหมือนเดิมป้ายตะกั่ว นะมาถึงขั้นตอนป้ายแล้วนะ ป้ายตะกั่วแล้วนะ ป้ายก็ ปาดเข้าไป เห็นไหมถ้าตะกั่วเราเก็บไม่ดีมันจะมีขี้อะไรไม่รู้ไปอยู่ข้างๆเห็นไหม ขี้แมงอะไรเข้าไปเนี่ย ตะกั่วเนี่ยมันใช้ความร้อน ไม่เท่ากันแล้วแต่ยี่ห้อของพี่เนี่ยมันจะประมาณสัก ตามสเปคมันบอกว่า280ละลายได้คือจะละลาย พี่ก็ตั้งสัก290เผื่อว่ามันกระจายลง แผ่น ก็เป่า เป่าก็อังๆอ่ะเห็นไหม ไม่ได้เป่าตรงๆนะอังๆก่อน ให้มันความร้อนมันกระจายไปก่อน เห็นไหม เดี๋ยวขามันจะขึ้นมา มาอะไรนะ ขาขึ้นมา เราก็ไล่ตามเลย ทั้งอันวิ่งออกสังเกตไหมเม็ดบางเม็ดวิ่งออก เห็นไหม ขาวิ่งบางอันก็วิ่ง ถ้าเม็ดวิ่งก็ ปาดก่อน ก็ การบอลขาก็อย่างนี้แหละปาดก่อน ปาดทำไม ปาดเอาตัวที่มันนูนขึ้นมาออก แล้วตัวที่ไม่นูนตามกันเห็นไหมมันก็มีเพื่อนมันบางตัวไม่นูน ก็ทำการใส่เข้าไปใหม่ แหนบนี่ต้องกดไว้เลยนะ อย่าดิ้นนะ เสร็จก็ขูด เห็นไหม ก็ถือว่า เรียบละ นะบางคนก็ใช้มือถูๆแต่มันจะไม่ดีต่อสุขภาพมันเป็นตะกั่ว ผ้าเช็ดเห็นไหม มันจะลงไปในร่องของมันในส่วนที่หายไปอ่ะ ไอ้ที่มันดิ้นออกเมื่อกี้เอาตะกั่วใส่เข้าไปมันก็กลับเข้ามา ก็เป่าอีกรอบอ่างๆเหมือนเดิม ขามันก็เริ่มผุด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 ขึ้นมา คราวนี้ขาขึ้นหมดละ เห็นไหม ขาขึ้นหมด แต่ถ้าส่องเนี่ยมันไม่หมดนะ
ตรงนี้นะครับ
มันยังเม็ดเม็ดตรงนี้อยู่ คือ เอาใหม่ ก็พี่ไม่ได้เห็นเพราะว่าถ้าเรามอง คือมันจะมองลำบากพี่มองผ่านกล้องมองไม่เห็น มองตาเดียว ขึ้นละ ขึ้นมาหมดละ เห็นไหมขึ้นมาหมด แล้วก็เราไม่รู้มันสูงต่ำไม่เท่ากันนี่ ตัดปัญหาปาดก่อน เนี่ย เหมือน สมมติขาแรกกับขาสุดท้ายสูงกว่า ไอ้ตรงกลางก็โก่งมาดิใช่ไหม ตัดปัญหาปาดเลย ขูดขูดให้มันเท่ากัน เม็ดนี้เห็นละ เม็ดนี้ไม่ลง ถ้าส่องกล้องจะเห็นนะเห็นไหมหลุดมาละเห็นไหม คือ ทำงานยากมันตาเล็ก ส่วนใหญ่ก็ลงเม็ดนี้ไม่ลงก็เหมือนเดิมทำอีกรอบ ข้อดีของใช้ความร้อนต่ำๆนี่มันทำได้หลายรอบ เม็ดไม่ตาย ความร้อนสูงไปเม็ดตายนะเม็ดตายก็อีกละตายก็ ที่ทำมาเปล่าประโยชน์ อันนี้พูดถึงเม็ดอื่นด้วยนะ ว่าเม็ดจ่ายไฟเม็ด IC ตัวอื่นถ้าใช้ความร้อนสูงเกินไป หลายๆรอบมันก็อาจจะน็อกได้300 องศานี่มันร้อนมากเลยนะ
สะดุด
เห็นไหม
กล้องสะดุด
ก็กระตุก ตุกอีกไหมไม่ตุกละเห็นไหม ขาเล็กๆนี่ดิ้นอยู่ไหม ดิ้นอยู่ อัดเข้าไปครับดิ้นหน้าก็อัดเข้าไปครับ